Complete bounties from bounty boards เราจะต้องไปรับ quest ล่าค่าหัวให้สำเร็จจำนวนทั้งหมด สาม ครั้ง โดยที่จะต้องไปรับที่กระดานเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถไปรับจาก character ได้ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะทรายก็จะพาไปที่ใกล้กับไอเกาะฉลามนะคะ มันจะเป็นอาคารเล็กๆที่อยู่ริมทะเลเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น location ของ Bounty Board ที่อยู่ใน map นะคะ จะสังเกตได้ว่ามันจะกระจายกระจายอยู่ทั่ว map เลย มีตั้งแต่ด้านบนด้านล่างตรงกลาง มีค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อนๆสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น บางคนอาจจะใช้วิธีการกดรับยังที่ไกลๆแบบที่ทรายลงอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็เอ่ออยู่เฉยๆรอให้เขาตายไปเอง เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องไปฆ่าเขาเองนะคะ เพื่อนๆสามารถกดรับ quest ที่กระดานอันนี้ แล้วก็รอให้คนอื่นฆ่าได้ หรือเขาจะตายวงแบบว่าตกมาตายแบบนี้ก็ได้หมดค่ะ นับว่าเราสามารถล่าค่าหัวสำเร็จเหมือนกัน หน้าตาของ Bounty Boards มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าไปคุย ส่วนมากจะเป็นปุ่ม E เนาะ แล้วก็กดนิ้วโป้งนะคะ ก็จะเป็นการรับ quest ทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าหน้าตาของคนที่เราจะต้องฆ่าเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็มีชื่อ มีเวลาด้วยนะคะ มีเวลานับถอยหลัง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่สามารถฆ่าเขาให้ตายได้ก่อนเวลาหมดเนี่ยก็จะเป็นการ fail และถ้าเกิดว่าเราเปิดดูแผนที่เนี่ยมันก็จะมีวงวงบอกเลยว่าคนที่เขาเป็นเป้าหมายของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณโซนๆไหนนะคะ เขาอยู่ในวงสีเหลืองแหละค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป๊ะมาก ดังนั้นก็ลองเข้าไปได้ถ้าเกิดว่าต้องการบวก หรือว่าอย่างที่ทรายบอกไป เพื่อนๆสามารถอยู่ชิลๆได้ให้คนอื่นเขาฆ่าก็ได้ มันก็จะนับให้เหมือนกันค่ะ Support กันได้โดยการไปที่ Item Shop กด Support a Creator ที่อยู่ทางด้านขวาล่าง พิมพ์ Beauty and the Bed กด Accept จากนั้นก็ซื้อสินค้าได้ตามปกติเลยค่ะ